สวัสดีค่ะ วันนี้เบฟจะมาสอนการอ่านไพ่นะคะ เวลาที่มีลูกดวงถามเรื่องการเงินแต่ขึ้นไพ่ไม้ทั้งที่เขาถามเรื่องการเงินแต่ดันขึ้นไพ่ไม้เนี่ย เราจะต้องสื่อสารยังไงหรือเราต้องทายแบบไหนเนาะ ขอยกตัวอย่างยากๆเลยเนาะ ขึ้นเป็นไพ่บุคคลไม้มาอย่างนี้ ขึ้นเป็นไพ่เก้าไม้มาอย่างนี้ ก็คือ เวลาที่ขึ้นไพ่เป็นไพ่ไม้มาทั้งที่ถามการเงินเนี่ย สิ่งแรกที่จะต้องถามเขาก่อนเลยคือ เขาทำงานอะไร เขามีรายได้จากจุดไหนอ่ะ เราต้องถามตรงนั้นเขาก่อนนะคะ เป็นข้อมูลมาเนาะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว คนคนนี้ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วกันเนาะ แล้วขึ้น2ใบนี้มา นั่นแปลว่าใจลึกๆอ่ะ ตัวเขาถามเรื่องการเงิน เนื่องจากว่าตอนนี้เขาเหนื่อย เนี่ยอาการเหนื่อย เหนื่อยจากการที่ทำงานหนัก แต่เงินเดือนไม่ได้ดี หรือรายได้ไม่พอรายจ่าย และเขาอ่ะถามเรื่องการเงินเพราะเขาอยากเห็นว่าอนาคตลู่ทางของเขาเนี่ย มันจะไปต่อแบบไหน มันจะดีไหม ดังนั้นแล้วอ่ะ ในการมาถามของเขาครั้งเนี้ย มันไม่ได้ต้องการมาถามแค่ว่าเงินของเขาจะดียังไง เขาจะได้โชคมาไหม หรือการเงินของเขามันจะปังหรือไม่ปัง เขาไม่ได้อยากรู้ในจุดนั้นเป็นหลัก แต่เขาอยากรู้ว่าชีวิตของเขา มันจะก้าวหน้าไหม ชีวิตของเขาหลังจากนี้ ถ้าเขามีเงินขึ้นมา มันจะไปต่อได้ไหม อยากให้เราช่วยแนะแนวทาง ให้เขาอ่ะมีลู่ทางในการทำเงินหรือลู่ทางในการเดินหน้าต่อ นั่นแปลว่าถ้าเขาถามเรื่องการเงินแล้วขึ้นไพ่ไม้แบบนี้มานะคะ นั่นแปลว่าตัวตนของเจ้าตัวดวงชะตาเนี่ย ลูกดวงเราเนี่ยไม่ได้ต้องการถามเรื่องการเงินเป็นหลัก แต่เขาต้องการถามในเรื่องการดำเนินชีวิตโดยที่มีเงินเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ จุดหลักที่เราต้องจัดการก็คือเราต้องบอกกับเขาสมมุติว่าขึ้น2ใบนี้เลยเนาะ ก็ทายบอกเขาไปว่า เธอ ถ้าการเงินของเธออ่ะช่วงนี้อ่ะทำงานมาเหนื่อยนะ ได้เงินไม่คุ้มกับรายจ่ายหรือไม่เงินไม่คุ้มกับแรงที่เราลงไปนะ มีความคิดอยากเปลี่ยนงานไหมคะ ถ้ามีความคิดอยากจะเปลี่ยนงาน ไพ่พระราชาถือไม้ขึ้นนะ เปลี่ยนงานได้ และงานใหม่นี้จะเป็นงานที่ใช้ประสบการณ์ของเรา ใช้วุฒิภาวะของเรา ทำให้เราอ่ะมีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกเขาประมาณนี้นะ ไพ่ The Death กับไพ่ The Sun ขึ้นมาข้างกันต้องทายยังไงดี เอ้ย เดี๋ยววันนี้พี่เบฟจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่าถ้าเป็นไพ่ major หลักๆ และเป็นไพ่สุดโต่งแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องบอกหรือทายให้กับลูกดวงยังไงนะคะ สมมติว่าขออนุญาต ให้ลูกดวงถามเรื่องความรักแล้วกัน พี่คะ ตอนนี้หนูโสดอยู่ หนูจะมีความรักเข้ามาไหมคะอ่ะเป็นเวนี้นะ แล้วขึ้น The Death ก่อน แล้วก็เป็น The Sun อ่ะ เราจะต้องทายยังไง เราก็ต้องบอกเขาว่าหลังจากนี้ The Death ขึ้นแล้ว นั่นแปลว่า ชีวิตของคุณหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้สละโสด ช่วงนี้ให้พยายาม ดูแลผิวพรรณตัวเอง ดูแลความสวยความงามให้เราโดดเด่นเหมือน The Sun ไว้ เราจะมีโอกาสสละโสดนะฮะ เวนี้ ต่อไปลองยกอีกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่ง พี่ชีวิตช่วงนี้ของหนูอ่ะ ทำไมมันเป็นขาลงขนาดนี้อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้ว The Sun ขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วย The Death เราต้องทายยังไง อ่ะ เราก็ต้องทายไปในเชิงที่บอกกับเขาว่า ที่มันดูแย่ลงหรือมันดูซบเซาลงในชีวิตของเธอเนี่ย มันเกิดมาจากก่อนหน้านี้เธอดูเหมือนแบบชีวิตสว่างไสวมาก่อนใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอชีวิตมันเหมือนแบบมีบรรทัดฐานที่สว่างไสวมาก่อนแล้วชีวิตเราตกลงอ่ะ เราเลยรู้สึกว่าชีวิตเราแย่ลงหรือเปล่า มันเป็นช่วงขาลงนะ แต่หลังจากที่ขาลงเสร็จแล้วอ่ะ การที่ได้ไพ่ The Death อ่ะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่ มีไพ่ The Death ขึ้นมาในช่วงขาลง นั่นแปลว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะจบแล้ว เรื่องร้ายๆเดี๋ยวจะจบแล้ว และหลังจากนี้เส้นทางดีๆจะเปิดขึ้น ให้บอกกับเขาประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าหนูในไพ่ ถ้าหนูดูในหน้าไพ่ The Death จริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็น ไพ่ที่ไม่ใช่ Rider Waite Smith นะเนาะ ถ้าใน Rider Waite Smith อ่ะ มันจะเป็นไพ่ The Death ที่ถ้าหนูดูดีๆในหน้าไพ่มันจะมีแสงสว่างอยู่ นั่นแปลว่าเมื่อทุกอย่างจบแล้วจะมีหนทางไปต่อที่ดีขึ้น จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นในชีวิต ให้เราทายตามพลังงานรายละเอียดหน้าไพ่ประมาณนี้นะคะ ต่อไป การวางไพ่ตามตำแหน่งทำยังไงดี ไม่เข้าใจเลยต้องวางยังไงให้มันอ่านแล้วทายออกมาได้ พี่เบ๊บอยากจะบอกว่าการยึดตามตำแหน่งเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะ ทายว่าลักษณะของคนคนนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม คนรักของลูกดวงเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันจะทำให้เราทายได้ง่ายขึ้นก็จริงนะคะ แต่จุดสำคัญของการวางตำแหน่งคือ การวางเพื่อให้เราได้เห็นองค์ประกอบของเหตุการณ์ องค์ประกอบของเรื่องราวชีวิตของลูกดวงนะคะ อย่างเช่น การวาง3ใบเนาะ ใบที่1แทนตัวลูกดวง ใบที่2แทน ตัวของคนที่ลูกดวงชอบหรือสถานการณ์ต่างๆ ใบสุดท้ายคือใบสรุปเงี้ยอะ สมมติลูกดวงมาถามว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง ใบแรกปึ้ง ได้เป็น Wheel of Fortune นะคะ แล้วคนของเขาล่ะ สมมติเขามีคนคุยอะคนของเขาล่ะไพ่สี่เหรียญไพ่แห่งคนกักนะคะ Wheel of Fortune คือตัวตนของลูกดวง สี่เหรียญคือตัวตนของคนที่ลูกดวงชอบหรือเป็นคนคุยของลูกดวง และใบสรุปคือ8เหรียญอ่ะถ้าเราจะทายยังไงดี เราก็ต้องดูเหตุการณ์ก่อนอ่ะเราต้องดูเหตุการณ์ก่อน ลูกดวงเป็น Wheel of Fortune เป็นไพ่ Major ไม่รู้เลยลักษณะนิสัยอะไรยังไง ไม่เข้าใจเลยอ่ะบางคนไม่รู้ Wheel of Fortune ก็คือ ตัวตนของลูกดวงอ่ะเขาอ่ะมีความอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์และ แต่ในตอนนี้เขาพัฒนาไม่ได้เพราะคนของเขากักอยู่เนี่ยสี่เหรียญเขาขึ้นเนาะ มันเลยทำให้ตัวเขาอ่ะรู้สึกยังไง รู้สึกว่าทำไมชีวิตของเรามันยังวนๆเวียนๆไปไหนไม่ได้สักทีนึง สุดท้ายเขาเลยมาถามว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง ไพ่ใบจบขึ้นมาเป็นไพ่8เหรียญนั่นแปลว่ามันไปต่อได้ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ เราก็ต้องตอบกับลูกดวงไปว่า เธอ แม้ว่าเขาจะกักอยู่สี่เหรียญ แม้ว่าเขาจะกักอยู่หรือดูเหมือนเขาจะไม่ชัดเจน แต่หลังจากนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์จะไปต่อได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานะ อย่าใจร้อนนะ เพราะทุกวันนี้เขาก็ดูเหมือนจะให้ใจเราเพิ่ม แต่ตัวเรารีบเร่งเวลามากเกินไป หมุนกงล้อแห่งโชคชะตามากเกินไป เขาก็เลยอึดอัดและถอยไปไงลูก ให้บอกประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวมารับรู้ทริคดีๆในการอ่านไพ่กันต่อนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ